มาสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการโหลด ตัวสแกนไวรัสและติดตั้งนะฮะ อันนี้เป็นคอมของ ฝั่งผู้เล่นนะ ต้องขออนุญาตด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะ นี่เลยเราเข้ามาในลิงก์นี้ปุ๊บ มันจะเจอทางเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ นี่ แล้วเข้ามาดาวน์โหลดที่นี่นะฮะ ส่วนคีย์นะคีย์ผมจะ เอาให้ไว้ ให้ไว้อ่าใต้ใต้ ใต้ลิงก์เลยนะ มันจะต้องใช้คีย์นะฮะ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จนะอันนี้ผมใช้คอมผู้เล่นนะ เพราะว่าคอมผมมันติดตั้งไว้อยู่แล้ว มันค่อนข้างที่จะดีกว่า ของ Windows คือ Windows สิบ อ่ะ มันจะมีตัว แอนตี้ไวรัสมาให้เรา มันรวนนะอย่างนั้นนะ มันไม่ค่อยจะดี ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะ ค่อนข้างดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเคยใช้มา ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยแหละ ไม่ค่อยมีปัญหา ก็จะมีปัญหาที่เราต้องไป หาคีย์เรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อนะ อันนี้เราผมใช้คีย์ฟรีนะ ก็ถ้า ของใครคีย์หมดอายุแล้วอ่ะ ก็ทักมาหาผมได้ ผมหาคีย์ให้ได้นะ หาคีย์ก็ไม่ยากนะฮะ ก็พิมพ์เข้าไปเลย คีย์ nod สามสอง แค่นี้ฮะ มีเยอะแยะเลย แต่ผมแนะนำให้ ถ้าไม่ยุ่งยากก็ที่นี่ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ดีกว่า น่าจะง่ายกว่า อันนี้ก็กดติดตั้งตามนี้นะ ตามผมเลย ภาษาไทยหรืออังกฤษแล้วแต่นะ ยอมรับ ใช้ใบ ใช้รหัสใบอนุญาตที่ซื้อมานี่นะฮะ นี่แหละคือให้เขาให้เราใส่คีย์แล้วก็ไปหาคีย์มา ดูคีย์ที่มันค่อนข้างจะล่าสุดหน่อย คือแล้วแต่นะว่าจะไปหาคีย์จากที่ไหน แต่อันนี้ผมแนะนำคือว่ามันหาง่าย อันไหนใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ได้ ตามอันนี้กดตามผมก็ได้นะ หรือว่าจะอ่านก็ได้ อันนี้ผมไม่ค่อยได้อ่านหรอก เดี๋ยวนะผมค้างนะ นี่นะ ตามผมเลยนะฮะ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนไปดู ก็รอจนมันติดตั้งเสร็จนะฮะ กดเสร็จ รอจนมันอัปเดตเสร็จนะฮะ อัปเดตเสร็จมันจะเริ่มสแกนคอมของเรา เราก็ให้ปล่อยให้มันสแกนเลย อันนี้ก็รอจนมันอัปเดตเสร็จ เราสามารถที่จะลากโฟลเดอร์เกม ลากโฟลเดอร์เกมเข้ามา เข้ามาได้นะ เข้ามาสแกนได้เพราะว่า ตัวนี้มันค่อนข้างจะดีเลย มันทำได้ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าใครไม่ได้ทำโฟลเดอร์ไว้ แต่คือต้องให้อัปเดตเสร็จนะฮะ ถ้าอัปเดตยังไม่เสร็จก็ไม่ได้ สแกนไม่ได้ โอเคนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือติดตรงไหนก็มาสอบถามผมได้นะฮะ อันนี้ก็แก้ปัญหาแบบนี้กันไปก่อน เพราะว่าตัว ตัว อ่า การโปรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวกับไวรัสนะ ไม่ถูกกันเลยละ โอเคฮะ ตามนี้